สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ สิบสาม เดือน หก ปี หกแปด นะครับผม สามฮานอยนะครับ เมื่อวานนี้ล้มเหลว ไม่เข้าเลยทุกคนนะ ไม่มีมาเลย สูตรแยกหน่อยก็ไม่เข้านะ เม็ดเดียวก็ไม่เข้า ไม่เข้าแล้ว ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มาดูของวันนี้ต่อนะครับผม สามน้อยนะครับ วันนี้เก้า วันวันนี้เก้านะครับ ก็จะมี เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าหนึ่ง กันเก้าหกแล้วก็เก้าสองนะครับ ขอให้มาแล้วกัน ขอให้มีเก้ามา รอบที่เน้นนะครับ ก็จะเป็นปกติกับ วี ไอ พี เน้นในสองรอบนะครับ ตัวเน้นก็จะมี เก้าสาม เก้าแปด เก้าห้า เก้าสาม เก้าแปด เก้าห้า แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับผม เก้าสาม เก้าแปด เก้าห้า เก้าเจ็ดเนาะก็สี่หางนะครับตัวเน้นนะ ขอให้มา ขอให้เข้าเมื่อวานนี้ท้อเลยนะเมื่อวานนี้นะตัวเด่นก็ยังไม่มานะสูตรแยกนอยนะห้ากับเจ็ดนะ สี่นอยเลยเด่นก็ยังไม่มา ขอให้มีมาแล้วกันเนาะสำหรับคลิปสำหรับแนวทางก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ